การแล่ปลา มากุโระหรือว่าปลา ทูน่านะครับ แบบซาซิมิครับ ตลาดปลาโอซาก้า Central Fish Market โอซาก้าครับ ฮะ Can eat? Really? โอ้ เอาเว้ยผมจะชิมดูนะเขาส่งให้ผมนะ กินดิบๆนะฮะ กินได้นะ ลองชิมดูนะครับ
微妙な顔したな。
ไม่มีวาซาบินะ
ああ。
วาซาบิปุ๊บ มันเนื้อมันครับ นี่ที่ตลาดปลานะชิมสดๆนะฮะ แค่ส่งให้ชิมชิ้นนึงเนื้อมันครับ สุดยอดเลย แต่ถ้ามีวาซาบิกับ ที่โกมอนนะฮะใช้ได้เลย
わさびはないんや、ごめんな。
This number one number one สุโก้
Delicious.
ดูเชื่อ
日本人ええ仕事してんな。
Up there, second floor have shop same.
うん。
Up there, second floor have shop. Shop same same, no?
なんかもう一つようわからんけど、なんやろ。
<laughs>
あ、2階
Ah,
2フロア。
have shop.
事務所はなんていうね。
Same same.
Office、office。
Ah, office.
Where office?
All the office.
Office.
Fish market only first floor.
OK。
Ah, only first floor. ชั้นบนเป็นออฟฟิศนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นตลาดขายนะฮะก็ที่แรกผมคิดว่าข้างบนมีอะไรนะก็เลยถามกันนะฮะ
Third floor, vegetable.
ฮะ
Vegetable. Third floor.
อ๋อ ครับออฟฟิศ
俺高卒やっちゅう。わし高卒やっちゅう。お前大卒やろ。
みんな全然もう目すら合わせてへんもんね。 <laughs> ぐらい喋られて分かれへん。
โอเค good. For selling, for you eat this one for selling, sell.
俺はなんて言うたらええんや。
อ๋อโอเค ไม่รู้เอาไปขายหรือไปกินเองนะครับเนื้อแดงเหมือนเนื้อหมูเลยเนาะแพงมาก Red fresh แล้วก็แพ็คอ๋อใส่ชั้นหนึ่งนะครับ ยอมรับเลยครับ การแล่ปลาของคนญี่ปุ่นครับสุดยอดนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ